คำเตือน การอ่านไพ่นี้เป็นการอ่านในภาพรวมอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเป็นธรรมดานะคะ ทั้งนี้การอ่านไพ่เป็นเพียงการทำนายแนวทางเป็นเพียงแผนที่ชีวิต อย่างงมงายสุดท้ายชีวิตจะเป็นอย่างไรอยู่ที่2มือและ2เท้าที่ก้าวเดินของเรา ด้วยรักขอให้ทุกคนมีพลังและใช้ชีวิตอย่างมีความสุขค่ะ
สวัสดีค่ะ ดวงชะตาพาเพลิน by Aum Tharinee โดยแม่หมออั้มธรรมะธาโรต์วันนี้ชวนทุกคนมาดูดวงกันนะคะ ในหัวข้อวันนี้นะคะก็คือทำอย่างไรให้เขาสนใจคุณนะคะ เดี๋ยววันนี้มีไพ่ให้เลือก3กองละกันนะคะ กองที่1กองที่2แล้วก็กองที่3เดี๋ยวหมอจะขออนุญาตเอาเป็นหลังไพ่นะคะของแต่ละกองขึ้นมาเป็นตัวแทนละกันนะคะให้คุณหลับตาตั้งจิตเป็นสมาธิตั้งใจอธิษฐานขอให้เลือกตรงกับคุณมากที่สุดในหัวข้อที่ว่าทำอย่างไรให้เขาสนใจคุณนะจากนั้นค่อยๆลืมตาค่ะแล้วก็เลือกไพ่ที่ดึงดูดใจคุณมากที่สุดใครที่ยังเลือกไม่ได้กด pause นะส่วนใครที่เลือกได้แล้วเดี๋ยวมาฟังคำนายกันสำหรับใครที่สับสนไม่รู้จะเลือกกองไหนดีมันมีความสับสนอยู่ลึกๆให้ฟังคำนายมากกว่า1กองได้เลยนะเนื่องจากอันนี้มันเป็นแบบว่าภาพรวมเนาะมันอาจจะมีอะไรบางอย่างเหลื่อมๆหรือว่ามีส่วนของคุณบ้างนะก็ดูมากกว่า1กองได้เลยคำทำนายนี้นะดูได้ตลอดนะถ้าเกิดว่าในอนาคตคุณอยากจะเปลี่ยนคนชอบแล้วนะคุณก็มาดูได้ใหม่นะคะเอาที่ตรงกับความรู้สึกมากที่สุดอะ สำหรับใครยังเลือกไม่ได้กดพอสไปก่อนนะส่วนใครที่เลือกได้แล้วมาฟังคำนายกันเลยเริ่มตักกองที่1เนาะทำอย่างไรให้เขาสนใจคุณอ่ะขอดูพลังงานหน่อยค่ะว่าคนคนนั้นเป็นคนอย่างไรและทำยังไง เราถึงจะสามารถพิชิตใจเขาได้ทำให้เขาสนใจคุณได้อ่ะขอดูพลังงานใบแรก ต้องบอกว่าคนคนนี้นะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีความเป็นตัวของตัวเองจริงๆเขาเป็นคน โอเพนอยู่นะเป็นคน open mind อยู่นะเป็นคนเปิดใจอยู่นะเพราะฉะนั้นคนนี้เข้าหาไม่ยากหรอกค่ะเขามีโลกส่วนตัวก็จริงแต่เขาเป็นคนเปิดใจเขามนุษยสัมพันธ์ดีนะคะเพราะฉะนั้นแล้วการที่จะเข้าหาเขาเนี่ยไม่ใช่เรื่องยากเลยนะสำหรับคนคนนี้ขอดูพลังงานเพิ่มเติมหน่อยค่ะทำยังไงเขาถึงจะสนใจคุณดูจากพลังงานตรงนี้แค่หาสิ่งที่ชอบเหมือนกันค่ะนะหาเรื่องเข้าไปหาเขานะอะไรที่มัน ชอบเหมือนกันสนใจเหมือนกันเนี่ยเข้าทางเนี้ย เปิดใจเขาเลยเพราะเขามีโลกส่วนตัวก็คือเขามีความชอบในแบบของเขาถ้าเราเข้าถูกทางเข้าถึงได้เลยนะ คนคนนี้อาจจะชอบในเรื่องของการทำบุญเรื่องของการศึกษาหาความรู้การพัฒนาตัวเองก็ได้นะคะ คนคนนี้เข้าหาง่ายมากเลยแค่การ หาสิ่งที่เขาชอบแล้วชวนหรือว่าขอคำแนะนำจากเขาหรือว่าชวนเขาไปทำในสิ่งที่เขาชอบอ่ะเข้าหาได้ง่ายมากเลยนะ แล้วก็สิ่งที่สำคัญเลยก็คือว่าอย่าเร่งรีบหรืออย่ากดดันนะคนคนนี้บางคนอาจจะเพิ่งเลิกกับคนเก่าๆมาหรือเขาอาจจะยังมีคนที่เขารู้สึกดีๆอยู่ที่เขาอาจจะยังตัดไม่ 100% ถ้าคุณกดดันเขามากๆหรือรีบกับเขามากๆหรือใจร้อนกับเขามากๆเนี่ยมันจะกลายเป็นว่าความสัมพันธ์จะไม่ค่อย work เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย วิธีการก็คือค่อยๆทำให้เขารู้สึกดีกับคุณแบบไม่เร่งรีบให้เขาค่อยๆเห็น ให้เขาค่อยๆตัดใจหรือว่าลืมอะไรเก่าๆไปอ่ะแล้วเดี๋ยวเขาจะค่อยๆเห็นคุณงามความดีของคุณเองนะคะอ่ะสุดท้ายทำยังไงให้เขาสนใจคุณคนคนนี้ต้องบอกว่า น้ำหยดลงหินทุกวันหินมันก็ยังก่อนความจริงใจนะความตั้งใจจริงความบริสุทธิ์ใจของคุณมันจะทำให้เขาใจอ่อนอยู่แล้วเพราะฉะนั้น คนเลือกกองแรกนี้ไม่ยากเลยแค่หาสิ่งที่เขาชอบและเขาหาแล้วก็ทำทุกวันที่เจอกันเป็นวันดีๆวันแห่งความสุขวันแห่งความสบายใจทำเขาเรียกว่าเติมความทรงจำดีๆให้เขาไปเรื่อยๆอ่ะแล้วไม่กดดันเขาอ่ะไม่นาน คุณพิชิตใจเขาได้แน่จริงๆนะต่อมาค่ะคนที่เลือกกองที่สองกันบ้างนะคนที่เลือกกองที่สองนะคนคนนี้เป็นคนยังไงแล้วทำยังไงถึงจะทำให้เขาสนใจคุณนะคนคนนี้มีความเป็นตัวของตัวเองสูงมากนะ เป็นคนเชื่อมั่นในตัวเองยึดความคิดของตัวเองเป็นหลักนะคะมีความมั่นใจในตัวเองสูงมากนะคะแล้วก็ เขาอาจจะเป็นคนที่แบกรับภาระหลายสิ่งหลายอย่างก็ได้นะเขาจะมีความเป็นผู้นำสูงนะคะทำยังไงเขาถึงจะสนใจคุณดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยว่า เขามีโลกส่วนตัวสูงมากและเขามีภาระหลายสิ่งหลายอย่างมากสิ่งที่คุณจะต้องเข้าใจอันดับแรกเลยคือต้องเข้าใจในความเป็นเขานะถ้าคุณจะอยากให้เขาสนใจคุณคุณต้องเข้าใจเขาก่อนนะคะเข้าใจก่อนว่าเขามีไลฟ์สไตล์หรือมีชีวิตแบบนี้นะคะถ้าเกิดเมื่อคุณเข้าใจเขาแล้วเนี่ยต้องบอกเลย ความเข้าใจสำคัญมากความเข้าใจจะทำให้เขารู้สึกดีกับคุณนะแล้วเติมกำลังใจให้เขาค่ะ นะสิ่งที่จะพิชิตใจเขาได้คือการเติมพลังใจให้เขาเขาอาจจะทำงานเหนื่อยทำงานหนักความเข้าใจอ่ะ เหมือนเราอ่ะเราต้องการคนเข้าใจไม่ต้องพูดเยอะไม่ต้องมาแนะนำอะไรอ่ะแค่เข้าใจอยู่เป็นเพื่อนกันรับฟังกันอันนี้คือแบบ บ้านของหัวใจ คือพื้นที่ปลอดภัยการที่คุณเป็นพื้นที่ปลอดภัยให้เขาเติมกำลังใจให้เขาทำให้เขารู้สึกว่าทุกครั้งที่เห็นหน้าคุณหรือเจอกันอ่ะ เขาได้พลังงานหรือพลังบวกหรือว่าพลังใจมหาศาลอันนี้นี่แหละจะทำให้คุณพิชิตใจเขาได้นะขอขยายเพิ่มเติมหน่อยค่ะเนี่ยดูจากพลังงานทุกครั้ง ที่เจอกัน ให้คุณสร้างความรู้สึกเหมือนกับว่าคุณมาหยิบน้ำเย็นๆให้กับเขาอะ ในขณะที่เขาเพิ่งแบบ ไปตากแดดตากลมเหนื่อยล้ามานึกออกไหมสดชื่นเจอกันแล้วทำรู้สึกว่าโอ้โหเจอคนนี้แล้วมันสดชื่นจริงๆว่ะมันแบบได้กำลังใจได้พลังงานบวกอะ ถ้าคุณทำแบบนี้ได้นะคุณพิชิตใจเขาได้แน่สุดท้ายค่ะดูจากพลังงานต้องบอกว่าสิ่งสำคัญนะคุณต้องมั่นใจในตัวเองรักตัวเองยิ่งคุณสร้างเสน่ห์ให้ตัวเองอยู่อย่างไม่หยุดหย่อนนะมีโอกาสที่เขาจะชื่นชอบคุณและพิชิตคุณจะพิชิตใจเขาได้นะ คืออย่าด้อยค่าตัวเองอ่ะมีเสน่ห์อยู่ตลอดอ่ะมันจะทำให้เขาสนใจในตัวคุณนะคะสุดท้ายค่ะกองที่3นะคะทำอย่างไรเขาถึงจะ สนใจคุณเนาะคนคนนี้เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ มีเป้าหมายในชีวิตนะคะคนคนนี้นะมีเป้าหมายในชีวิตมากๆแล้วก็มีโลกส่วนตัวมากๆชอบคิดอะไรคนเดียวหรืออาจจะบางคนอาจจะเป็น introvert ก็ได้นะ ทำยังไงถึงจะพิชิตใจเขาได้ดูจากพลังงานต้องบอกว่าถ้าคุณเป็นคนอารมณ์ดีคุณจะไปเติมความสดใสให้โลกของเขา เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคุณดูสิเขาขาดอะไรคุณไปเติมให้เขานะเขาขาดความสดใสคุณก็ไปเติมความสดใสให้เขาแค่นี้เขาก็รู้สึกว่าชีวิตของเขาได้เติมเต็มแล้วนะดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยคุณต้องสดใสนะ คนคนนี้เขาหม่นหมองมานะถ้าเกิดคุณไปเติมความสดใสให้ชีวิตเขาต้องบอกเลยคุณพิชิตใจเขาได้แน่นะแล้วก็ทำทุกวันให้เป็นวันดีๆวันแห่งความสุขวันแห่งความสบายใจอ่ะอย่าไปกดดันกดตัวเองแล้วก็อย่าไปกดดันเรื่องของความสัมพันธ์ให้มันเป็นธรรมชาติอ่ะแล้วเผลอๆปุบปับฉับพลันนะ เขาจะตกหลุมพราง <laughs> ตกหลุมรักคุณแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันอย่างรวดเร็วนะเป็นไปได้เลยเนาะและนี่คือการทำนายทั้งหมดของคุณนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดหัวใจกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกด see first กับแม่หมอด้วยนะคะในทุกๆช่องทางเลยถือว่าเป็นค่าครูแล้วก็เป็นกำลังใจให้แม่หมอในการนำคลิปดีๆต่อไปให้กับทุกคนเลยสำหรับวันนี้ไปแล้วขอทุกคนใช้ชีวิตอย่างเบิกบานตื่นรู้แล้วก็ทรงพลังนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย